สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักทุกคนมาพบกับคุณครูอีกแล้วในชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์ป .1 นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการทำงานร่วมกันของอวัยวะ ร่างกายของเราประกอบไปด้วยอวัยวะภายนอกหลายอวัยวะ ซึ่งทำหน้าที่แตกต่างกัน การทำกิจกรรมต่างๆของเราต้องอาศัยอวัยวะต่างๆทำงานให้สัมพันธ์กันด้วย ก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนกันคุณน้ามีเพลงร่างกายของฉันมาฝากเด็กๆทุกคนครับ คุณน้ำจะพาร้องทำนองเพลงให้เราฟังก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูวิดีโอและท่าประกอบเพลงกันนะครับ เพลงร่างกายของฉัน ทำได้ไหมทำได้ไหมมีใครทำได้หรือเปล่าจับตรงนั้นจับตรงนี้เธอทำได้หรือเปล่าทำอย่างนั้นทำอย่างนี้มีใครทำได้หรือเปล่า เอามือวางบนหัวเอามือจับหัวไหล่ เอามือจับหัวใจ แล้วก้มไปแต่ขา ยืนกางมือทั้งสองแล้วค่อยเอาสองมือปิดตาอย่ามัวอายเลยนะนะเรามาทำด้วยกัน เอามือจับแขนเอามือจับหน้าผากเอามือจับปากแล้ววางมือที่ท้องเอามือจับหูจับคิ้วจับแก้มและคอหากใครทำเราหนอขอให้มีร่างกายแข็งแรง ทำได้ไหมทำได้ไหมมีใครทำได้หรือเปล่าจับตรงนั้นจับตรงนี้เธอทำได้หรือเปล่าทำอย่างนั้นทำอย่างนี้มีใครทำได้หรือเปล่า เอามือจับก้น เอามือจับหัวเข่า จับจมูกของเราแล้วหันมาสายเอวชูมือข้างซ้ายแล้วชูมือข้างขวาอย่างเร็วร่างกายเรานี้ต้องดูแลให้ดีให้ดี คิดสักหน่อยทำใจให้ชื่นบาน มาสร้างความสุข กันทุกทุกวัน หัวเราะสักหน่อยสนุกด้วยกัน ทั้งเธอและฉันร่วมร้องเพลงและปรบมือ เพลงร่างกายของฉัน
ทำได้ไหม ทำได้ไหม มีใครทำได้หรือเปล่า จับตรงโน้น จับตรงนี้ เธอทำได้หรือเปล่า ทำอย่างนั้น ทำอย่างนี้ มีใครทำได้หรือเปล่า เอามือวางบนหัว เอามือจับหัวไหล่ เอามือจับหัวใจ แล้วก้มไปจับขา ยืนกางมือทั้งสองแล้วค่อยเอาสองมือปิดตา อย่ามัวอายเลยนะนะ เธอมาทำด้วยกัน เอามือจับแขน เอามือจับหน้าผาก เอามือจับปาก แล้ววางมือที่ท้อง เอามือจับหู จับคิ้วจับแก้มและคอ หากใครทำเราเนาะขอให้มีร่างกายแข็งแรง ทำได้ไหม ทำได้ไหม มีใครทำได้หรือเปล่า จับตรงโน้น จับตรงนี้ เธอทำได้หรือเปล่า ทำอย่างนั้น ทำอย่างนี้ มีใครทำได้หรือเปล่า เอามือจับก้น เอามือจับหัวเข่า จับจมูกของเรา แล้วหันมาใส่เอว ชูมือข้างซ้ายแล้วชูมือข้างขวาอย่างเร็ว ร่างกายเหล่านี้ต้องดูแลให้ดีให้ดี ยิ้มสักหน่อยทำใจให้ชื่นบาน มาสร้างความสุขกันทุกทุกวัน หัวเราะสักหน่อยสนุกด้วยกัน ทั้งเธอและฉันร่วมร้องเพลงและตบมือ ทำได้ไหม ทำได้ไหม มีใครทำได้หรือเปล่า จับตรงโน้น จับตรงนี้ เธอทำได้หรือเปล่า ทำอย่างนั้น ทำอย่างนี้ มีใครทำได้หรือเปล่า เอามือวางบนหัว เอามือจับหัวไหล่ เอามือจับหัวใจ แล้วก้มไปจับขา ยืนกางมือทั้งสองแล้วค่อยเอาสองมือปิดตา อย่ามัวอายเลยนะนะ เธอมาทำด้วยกัน เอามือจับแขน เอามือจับหน้าผาก เอามือจับปาก แล้ววางมือที่ท้อง เอามือจั หูจับคิ้วจับแก้มและคอ หากใครทำเราเนาะขอให้มีร่างกายแข็งแรง ทำได้ไหมทำได้ไหมมีใครทำได้หรือเปล่าจับตรงโน้นจับตรงนี้เธอทำได้หรือเปล่าทำอย่างนั้นทำอย่างนี้มีใครทำได้หรือเปล่า เธอทำได้ไหมทำได้ไหมมีใครทำได้หรือเปล่าจับตรงโน้นจับตรงนี้เธอทำได้หรือเปล่าทำอย่างนั้นทำอย่างนี้มีใครทำได้หรือเปล่า
เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ หลังจากที่เราได้ดูวิดีโอเพลงร่างกายของฉันไปนะครับ เด็กๆคิดว่าอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายทำหน้าที่ร่วมกันหรือไม่ครับ อวัยวะแต่ละส่วนของเรา ร่างกายของเราทำหน้าที่แตกต่างกัน แต่ในขณะที่ร่างกายของเราทำกิจกรรมต่างๆ เราต้องอาศัยการทำงานร่วมกันของอวัยวะ เพื่อให้สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ตามปกติ เช่น การเดิน การวิ่ง การปั่นจักรยาน หรือการทำกิจกรรมอื่นๆ เป็นต้น เด็กๆดูในภาพนะครับ เป็นภาพ กิจกรรมการเดินนะครับ เขาใช้อวัยวะอะไรบ้างในการทำกิจกรรม นี้นะครับ เขาใช้ตานะครับในการมองดูเส้นทาง เขาใช้แขนและมือแกว่งแขนเพื่อการทรงตัว เขาใช้ขากับเท้าในการก้าวเดิน นะครับ กิจกรรมแต่ละกิจกรรมจะใช้อวัยวะหลายส่วนในการทำงานร่วมกัน เด็กๆมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของการทำงานร่วมกันของอวัยวะ การทำกิจกรรมต่างๆ ต้องอาศัยการทำงานร่วมกันของอวัยวะ เช่น การปั่นจักรยาน จะต้องอาศัยอวัยวะหลายส่วน ใช้ตา ในการมองดูเส้นทาง ใช้แขนและมือ ในการจับแฮนด์จักรยานและบังคับทิศทาง ใช้ขาและเท้าในการปั่นจักรยานและยืนทรงตัวขณะจอดจักรยาน การทำงานร่วมกันของอวัยวะทำให้เราปั่นจักรยานไปข้างหน้าได้โดยไม่ล้ม สุดท้ายก็มาถึงกิจกรรมหลังเรียนนะครับ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์ป .1 เล่ม 1 นะครับ เปิดหนังสือไปหน้า 13 นะครับ ขึ้นมาทำกิจกรรมร่วมกับคุณครูได้เลยครับ กิจกรรมหน้า 13 เรื่อง การทำงานร่วมกันของอวัยวะคำสั่งนะครับ ให้นักเรียนสังเกต เปรียบเทียบ ทดลอง การทำงานร่วมกันของอวัยวะส่วนต่างๆ ดังนี้ 1. กิจกรรมการเดิน ปิดตาเดิน เปิดตาเดิน ผลเป็นอย่างไร ให้นักเรียนบันทึกลงในตารางนะครับ ข้อ 2 กิจกรรมการวิ่ง วิ่งแกว่งแขนกับวิ่งไม่แกว่งแขน ผลเป็นอย่างไร ข้อที่ 3 กิจกรรมการเคลื่อนที่ เคลื่อนที่โดยใช้เท้าสองข้างในการเคลื่อนที่ กับเคลื่อนที่โดยใช้เท้าข้างเดียวในการเคลื่อนที่ผลเป็นอย่างไร ข้อ 4 กิจกรรมการหยิบจับสิ่งของ การหยิบจับสิ่งของโดยใช้นิ้วมือ 5 นิ้วในการหยิบจับสิ่งของกับ งอนิ้วโป้งไว้ ในการหยิบจับสิ่งของผลเป็นอย่างไร ให้เด็กๆบันทึกลงในตาราง เด็กๆพร้อมทำกิจกรรม แล้วหรือยังครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า กิจกรรมที่ 1 การเดิน ปิดตาเดิน ผลก็คือเดินไม่ตรงทาง เดินได้ช้า เปิดตาเดิน เดินตรงทาง เดินได้เร็ว ต่อไปกิจกรรมที่ 2 แกว่งแขน วิ่งได้เร็ว ทรงตัวได้ดี วิ่งไม่แกว่งแขน วิ่งได้ช้า ทรงตัวไม่ดี ต่อไปกิจกรรมที่ 3 ใช้เท้าทั้งสองข้าง เคลื่อนที่ได้สะดวก ทรงตัวได้ดี ใช้เท้าข้างเดียว เคลื่อนที่ไม่สะดวก ทรงตัวได้ยาก ต่อไปกิจกรรมที่ 4 การหยิบจับสิ่งของ ใช้นิ้วมือ 5 นิ้วในการหยิบสิ่งของได้ง่ายและสะดวก งอนิ้วโป้งไว้ หยิบจับสิ่งของได้ยากและไม่สะดวก สรุปผลการทำกิจกรรมนะครับ จากการทำกิจกรรมพบว่า การทำกิจกรรมต่างๆ ต้องอาศัยการทำงานร่วมกันของอะไรครับ อวัยวะ เพื่อช่วยให้เราสามารถดำรงชีวิตได้ตามปกตินั่นเองนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ เราก็ทำกิจกรรมครบแล้วนะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้เด็กๆโน้ตชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ส่งมากับคุณครูประจำชั้นได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ